บรรยากาศ
อ่าถ้าที่ได้รางวัลก็บอกน้องเด้อเราเพราะว่าเราแจกแค่แจกจริงจะมีหลายคนแล้วที่ว่าถึงรางวัลเราอยู่ตลาดคนเจริญเราถึงรางวัลก็ไปนอนมาจอด
ตลาดโพนเจริญ ตลาดบ้านโพนเจริญ ขายของไว้จะซื้อยาหม่องกันมั้ง
หรือว่าแม่ค้าอยู่ข้างในอยากซื้อไปขายมาเหมาเอาก็ได้ได้สิแถมให้พิเศษ
โอ้อันนี้เพิ่นขายหยังอะ
ป้าเด้อป้าเด้อ
ฮะ โอ้แป้งนัวบ่โดย
แป้งนัว
โอ้โหแป้งนัว
ป้าเด้อไอ้
ครับครับครับโอ้ปลากระมี่
นี่
เออ
โลสามสิบพัน
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นตัวนี่
หกสิบบาทเจ็ดสิบบาท
สามสิบพันเนี่ย
อืมถูกเนาะถูกเนาะ
สาม พันกีบ
คือกว่าบ้านเฮาอยู่เด้
เออ ถูกๆ
เออ มาละแม่อาบอ
เออ
เจ็บโตป่ะ
โอ้ ตลาดครับแท้สบายดี พุ่นน่ะมีเบิดบอกหอยบ่เนี่ย <coughs> บรรยากาศบ้านคนเจริญเนาะเบิ่งดูไหวไหวบ่ครับเนี่ย
หน่อตาว
บ่โอ้นอเต่าเยี่ยมชมตลาดบ้านบ้านพลเจริญเนาะครับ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 สบายดี
สบายดี
พี่น้องของไปแล้วบ้านพลเจริญบ้านใหญ่ตัวนี้บ้านใหญ่บ้านใหญ่มาเที่ยวมาเที่ยวแล้วส่งเมื่อปากสั้นมืออื่นน่ะ
เนาะ
เที่ยวมาเที่ยวชมบรรยากาศ พี่น้องฟองไปในห้องลูกค้าเป็นหลายขนาดเลยนกอืมบรรยากาศขายหอยครับคือบุกบวบหน่อย
เอาเอามาห่วงน้อย
นั่นแหละเออบอกบวบหน่อยดีอะ
เอา
บวบน้อยบอกหอยจูบหอยขม
บูได้พูดดู
บรรยากาศเย็นๆบ้านโพนเจริญ นี่ซูแนวเลย
หอย
อันนี้หอยอันนี้หอยปังครับเนี่ย
หอยสลี่
เจอรี่
สลี่
นี่แมงคามบ่ขายยังไงนี่
กันแล้ว
โอ้โหบ้านนั้นเนาะ
สามสิบบาท
เอาไปตำเนาะ
เอาไปสู
สี่สิบบาท เออ
ไปตำกิน
เปลี่ยนเพื่อน
ด้านนี้มีบวบน้อยบกพริก เออ
ซอยนะแม่
หอยน้อยก็มี
แอง
ย่าง
ใส่
หมูป่าบ่
ก่อนย่างก่อน
เออแห้งนี่ดิ
แองหมูป่า
โอ้หมูป่าบ่นี่
เฮ้ย
พ่วงเท่าไหร่บาทนี่
พวงชาวพันธุ์อันนี้พวงละแสน
สาวพันนี่จักบาทสาวพันนี่เท่าไหร่
นี่ละพวงละแสนกิบ
แสนเหยียบ
โอ้ย
เท่าไหร่นั่นร้อยหนึ่งบ่สองร้อยเท่าไหร่
ว่า
ห้าสิบบาท
หากินยาก ฮะ
บ่
เท่าไหร่เอา
ลากแบบแม่
บ่เอาบ่เอา
เนาะแม่ไม่ได้ใส่เงินให้เอาเอาเงินกีบ
กีบ เออเงินเกียบมีอยู่เงินเกียบ
เออแสนกีบแสน
แสนเกียบ
เออแสนกีบ
สองร้อย
เอาเดี๋ยว ต่อครับ
สองร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อยไทย
สองร้อย
สามร้อยไป
สี่ร้อย
สามร้อย
สองร้อย
เออเนาะของไทยของไทยเนาะ
เออ
เออ
ของนี่แสนกีบ
เออแสนกีบ
เนาะ
สองร้อย
ฮะ
แม่นสองร้อยไปนี่มันสิไป
สองร้อยไป สองร้อยก็เลย
มันสิไปทาง
ไปมันบ่มีหมองไว้ดิครับมัน
เออ
โอ้ยแห้งแต่บ่เป็นหยัง
ไว้ใจ
เออ มันบ่ได้เหม็น
สินอนรีสอร์ทอยู่หลายคืนปวดไว้
เออบ่เป็นหยัง
อาจสิไปนอน
มื้อเมื่อจั่งมายาง นอนนอนคืนแลงนอนก่อน มื้อหลังมายางจั่งมาแวะซื้อเมือ มื้อสิเมือ
อันสิเมื่อจังมารอเนาะ
เออ
เยี่ยมชมตลาด อยากได้อยู่อยากได้หลายอย่างอยู่เดี๋ยววันนี้มันจะมานอนสองสามคืนพะนะบัดนี้สิอันนั้นนะ
ปลาดุก เออปลาดุกนา
ผลปลาดุกก็มีหมูป่าเพิ่นคักแล้วอยากได้อยู่หมูป่า
อือปลา
ดูสิสอนดูสิหยัง
นี่ก็ปลาขาว
ปลาปาก
ปลาปากโอ
ปลาขาวนี่แหละบอก
ปลาปาก
้
อาจารย์ได้แล้วจะไปเอาเลยไหม
ปลาปากกันบ่นี่
ปลาปากปลาตะเพียนตัวนี้
บอกอันนี้ละปลา
ปลาเก้ง
ปลาหมูเออปลาตะการ
ปลาหมูปลาหมู ปลาหมูปลาหมูพุ่นน่ะโอ้ย
โอ้ยคักเนาะปลาปากปลาปาก
บรรยากาศ
สามสิบห้าพัน
สามสิบห้าพันโอ้สะอ่อนเนาะคุณนะโอ้สะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนปลาปากปลาน้ำยัง
ปลาน้ำซูนเด้อ
โอ้โอ้สะอ่อนมากเลยปลาคักขนาด
สบายดีนี่
สบายดี
คุณน่ะแม่นเบิดบ่อยล่ะนี่ที่เจ้าเบิดบ่
สบายดี อันนี้พักยังนี่นาง
เออ
เออ นี่เดี๋ยวหอมลาบ
แม่นงั้นลุงมาตอนหลายขึ้นลุงสิซื้อไปนำผมนอนหลายขึ้นโพดมันก็คิดจอดนะถ้าเป็นปัจจุบันจะมาหาเลาะอยู่เยี่ยมชมตลาดโอ้ครับเลย้
โอ หอมลาบ
ดีหอมลาบหอมลาบ
คล้ายๆผักสะระแหน่เนาะ
แม่นแต่ว่าบ่แม่น
บ่แม่น
แต่ละแม่ต่างหาก
โอ้แซ่บไป
ตลาดมาชตลาดโพนเจริญ มองพี่น้องมาเลาะ <laughs> ตัวนี้ มาเลาะชมตลาดเด้อครับ เด้อพี่น้องครับ ครับลุงคมคนอุบลบ้านทุ่งลุงคมคนอุบลพี่น้องเด้อ。